สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฎแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง อำนาจจิตอำนาจธรรมะ โลกถูกจิตนำไป ถูกจิตฉุดคร่าไป โลกทั้งหมดเป็นไปตามอำนาจของธรรมะอันหนึ่งคือจิต ตามพระบาลีนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชี้แจงให้เห็นว่า โลกคือมนุษย์ชายหญิงที่เรียกเต็มรูปว่ามนุษยโลกนั้นตกอยู่ในอำนาจของการบังคับบัญชาของธรรมะอันหนึ่งคือจิต จิตเป็นผู้บัญชาการมนุษย์ให้เป็นไปตามอำนาจ นำไปฉุดคร่าไป ไม่ให้อยู่นิ่งได้ นำไปไหนฉุดคร่าไปไหน นำไปฉุดคร่าไปสู่สุคติก็ได้ นำไปสู่ทุคติก็ได้ นำไปสู่พระนิพพานก็ได้ อยู่ที่จิตได้รับการปรุงแต่งอย่างไร เมื่อรู้เห็นอย่างนี้แล้วจึงทรงแนะนำให้รักษาที่จิตคุ้มครองจิตฝึกฝนจิตให้เข้มแข็งให้มีคุณภาพ มิให้จิตนั้นตกอยู่ภายใต้อำนาจฝ่ายต่ำซึ่งเรียกว่ากิเลสประเภทต่างๆคือความโลภความโกรธความหลง เพราะเมื่อจิตตกอยู่ในอำนาจกิเลสอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็จะชักนำฉุดคร่าเจ้าของของจิตนั้นไปในทางที่ผิดในทางที่ชั่ว จิตที่คุ้มครองรักษาและฝึกฝนดีแล้วย่อมเป็นจิตที่ตั้งมั่น มีความมั่นคงไม่หวั่นไหวง่าย มีพลังมีคุณภาพ สามารถนำพากล้าไปในทางที่ถูกที่ดีได้ คำว่าจิตนั้นคือความรู้ความนึกคิดที่มีอยู่โดยธรรมชาติในตัวมนุษย์ เป็นของคู่กันกับตัวตนหรือร่างกายของมนุษย์ ต่างทำหน้าที่อาศัยซึ่งกันและกันโดยตลอด ร่างกายทำหน้าที่อย่างหนึ่ง คือดำรงสันฐานที่เรียกว่ารูปอยู่ จิตทำหน้าที่สี่อย่างคือรับจำคิดรู้ซึ่งภาษาพระเรียกว่าเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ รวมเป็นห้าอย่างเรียกว่าเบญจขันธ์ เมื่อรูปร่างกายกับจิตรวมกันอยู่เราเรียกว่าชีวิต เมื่อแยกกันเราเรียกว่าตายอันนี้เป็นลักษณะที่รู้กันโดยทั่วไป จิตนี่แหละที่เป็นธรรมะสำคัญอย่างหนึ่งซึ่งมีอำนาจมีพลังงานเข้มแข็ง สามารถนำพาคนเราให้ขึ้นสวรรค์ก็ได้ตกนรกก็ได้ หรือให้เกิดในอบายภูมิอื่นก็ได้ ท่านจึงแนะนำคนให้ฝึกฝนจิต รักษาจิตไว้ไม่ให้ตกอยู่ในอำนาจครอบงำของกิเลสต่างๆที่สำคัญสำคัญก็คือโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง กลไกสำหรับฝึกฝนจิตที่สำคัญคือบุญกิริยาวัตถุ3ประการ คือทาน ศีล และภาวนา เมื่อฝึกให้ทาน ฝึกเสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ตระหนี่เสียดาย ฝึกช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นตามกำลังของตน ทำได้เรื่อยๆ ก็จะทำให้โลภะเบาบางลง เมื่อฝึกรักษาศีล คือทำอะไรและพูดอะไรให้เป็นไปอย่างปกติ ไม่ทำให้คนอื่นนั้นเดือดร้อน ไม่ทำ ไม่พูดผิด ไม่บกพร่องเสียหาย ควบคุมความคิดให้ทำ ให้พูด ไม่ออกนอกลู่นอกทาง ความโกรธก็จะถูกระงับให้เบาบางลงได้โดยอัตโนมัติ และเมื่อเจริญภาวนา อบรมจิตให้สงบได้นิ่งได้ ด้วยการฝึกสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิเป็นประจำ และพิจารณาชีวิตตามข้อเท็จจริง รู้เห็นชีวิตร่างกายตามความเป็นจริง เช่นเห็นว่าไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาจริง ไม่อยู่ในสภาพเดิมตลอดไปจริง ไม่อาจบังคับบัญชาได้จริง แล้วปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวตน ทำได้อย่างนี้ โมหะความหลงก็จะเบาบางลง เมื่อจิตได้รับการฝึกฝนอย่างนี้แล้ว ได้รับการรักษาควบคุมอยู่อย่างนี้ ได้ชื่อว่าตั้งจิตไว้ชอบ และชื่อว่าวางจิตไว้ถูกต้องแล้ว จิตเช่นนี้จัดว่าเป็นสัมมาปณิธิจิต ผู้ตั้งจิตไว้ชอบ และวางจิตไว้ถูกต้องอย่างนี้ ชื่อว่าได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และย่อมได้รับประโยชน์อานิสงส์ไม่น้อยเลยทีเดียว เป็นที่รู้และยอมรับกันโดยทั่วไปแล้วว่า ร่างกายของมนุษย์หรือชีวิตมนุษย์นั้น กำหนดกันว่าหาค่ามิได้หรือมีค่าสูงสุดจนไม่อาจตีราคาได้ เมื่อคนเรานั้นนำร่างกายของตนไปตั้งหรือนำไปดำรงอยู่ในที่ที่ดี มีความปลอดภัย คุ้มครอง ดูแลรักษาอย่างดี ให้อยู่เป็นปกติสุข ซึ่งมีวิธีการอย่างนี้เรียกว่า อัตตสัมมาปณิธิ ร่างกายนั้นก็จะเป็นสุข มีอายุยืนยาว ตรงกันข้าม หากนำร่างกายไปตั้ง ไปดำรงอยู่ในที่ที่ไม่ดี ไม่มีความปลอดภัย หรือนำไปทำสิ่งที่เลวร้ายไม่ถูกต้อง ร่างกายก็จะเป็นอันตราย มีความอับเฉา ถูกทำลายคุณค่าลง หรือหมดความเป็นคนไป ข้อนี้ฉันใด จิตก็อยู่ในลักษณะเช่นนั้นเหมือนกัน กล่าวคือว่าถ้าวางจิตไว้ถูกที่วางจิตไว้กับสิ่งที่ดีงามจิตก็จะเจริญพัฒนา ถ้าวางไว้ผิดที่วางไว้กับสิ่งที่ผิดจิตก็จะเสื่อมโทรมหาค่ามิได้ด้วยประการทั้งปวง หรือเปรียบเสมือนกับรถยนต์ราคาแพงๆถ้าเจ้าของนำไปจอดในที่จอดอันเหมาะสมปลอดภัย รถก็จะปลอดภัยไม่มีอันตราย หากนำไปจอดทิ้งไว้ในที่ที่ไม่ปลอดภัยเช่นกลางถนนหรือในซอยเปลี่ยวๆก็จะมีอันตราย เช่นถูกทุบทำลายหรือถูกขโมยไป จิตก็เช่นเดียวกันถ้าหากวางไว้ถูกที่ก็เป็นคุณ วางไว้ผิดที่ก็เป็นโทษได้ เพราะ จิตให้คุณให้โทษได้อย่างนี้ จึงทรงแนะนำให้คนเรานั้นฝึกฝนจิตให้รักษาจิตให้ควบคุมจิต ทรงแนะนำไว้ว่าการฝึกจิตเป็นความดี ผู้มีปัญญาพึงรักษาจิต จิตที่ฝึกแล้วนำสุขมาให้ จิตที่คุ้มครองแล้วนำสุขมาให้ นอกจากนั้นในชาดกยังเตือนใจไว้ว่า ผู้ประพฤติตามอำนาจจิตย่อมลำบาก การฝึกฝนจิตดังแสดงมานี้เป็นการฝึกฝนเพื่อประโยชน์คือความสุข สำหรับตัวตนเป็นที่ตั้ง ผู้อื่นแม้อาจจะได้รับผลบ้างก็เป็นเพียงโดยอ้อมเท่านั้น ยังมีการฝึกฝนจิตอีกแบบหนึ่งซึ่งเมื่อฝึกฝนแล้วย่อมอำนวยสุขให้แก่ตนเองด้วยแก่ส่วนรวมหรือคนรอบข้างสังคมและประเทศชาติบ้านเมือง ตลอดถึงสิ่งแวดล้อมและโลกซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยนี้ด้วย การฝึกฝนจิตแบบนั้นคือการฝึกฝนจิตให้เป็น จิตสำนึก จิตสาธารณะและจิตบริการ ซึ่งจะอำนวยประโยชน์อย่างยิ่งแก่สังคมรอบด้าน การฝึกฝนจิตให้เป็นไปในทำนองจิตสำนึกก็คือ ฝึกจิตให้มีมโนธรรม หรือมโนสำนึก โดยสร้างความรู้สึกที่ดีให้เกิดขึ้น มีความรับผิดชอบต่อตัวตนเองต่อคนอื่นและต่อหน้าที่ที่ได้รับจิตสำนึกนี้เป็นเหตุให้คนเรามีเมตตากรุณาต่อคนอื่น มีความรู้สึกอายชั่วกลัวบาปรู้สึกรักดีเกลียดชั่ว รักความซื่อสัตย์เกลียดความคดโกงไม่ซื่อสัตย์ รักความยุติธรรมเกลียดความอยุติธรรมความมีอคติเป็นต้น จิตสำนึกเช่นนี้ทำให้คนเราทำพูดคิดแต่เรื่องที่ดีๆคิดแต่จะทำประโยชน์แก่ผู้อื่น มีน้ำใจเอื้ออาทรช่วยเหลือคนที่ลำบากเดือดร้อน ไม่คำนึงถึงความสุขส่วนตัว มุ่งให้ความสุขแก่ผู้อื่นเป็นหลักส่วนผู้ที่ขาดจิตสำนึกที่ดีย่อมเป็นคนที่ไม่อายชั่วกลัวบาปขาดความรับผิดชอบ เป็นคนที่แล้งน้ำใจไม่คิดที่จะเอื้ออาทรใคร มุ่งประโยชน์ตนเป็นใหญ่ไม่คำนึงถึงความเสียหายอันจะเกิดแก่ส่วนรวมหรือสังคมรอบข้าง เป็นอันตรายต่อความสงบสุขของสังคมเป็นอย่างยิ่ง การฝึกฝนจิตให้เป็นจิตสาธารณะนั้นก็ได้แก่ ฝึกจิตให้เกิดความรู้สึกคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมีความรักหวงแหนสร้างสรรค์และบำรุงรักษาสิ่งที่เป็นสาธารณะส่วนรวม เช่นสมบัติทางราชการ สมบัติของสังคมสมบัติของชาติ รวมถึงสิ่งแวดล้อมที่อำนวยประโยชน์ให้แก่ทุกๆคนเช่น อาคารสถานที่สวนสาธารณะต้นไม้ป่าไม้ภูเขาแม่น้ำลำคลองถนนหนทางเป็นต้น จิตสาธารณะนี้เป็นจิตป้องกันสมบัติสาธารณะ ป้องกันสิ่งแวดล้อมป้องกันธรรมชาติและป้องกันศิลปวัฒนธรรมของมนุษยชาติได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เพราะผู้ที่มีจิตสาธารณะนอกจากจะไม่ทำลายสาธารณสมบัติแล้ว ยังจะรักหวงแหนไม่ให้คนอื่นมาทำลายโดยไร้เหตุผล และคิดแต่จะสร้างสรรค์ดูแลรักษาให้ดำรงคงอยู่เพื่อเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมตราบนานเท่านานด้วย ตรงกันข้ามกับผู้ที่ปราศจากจิตสาธารณะ ย่อมไม่มีความรักความหวงแหนสมบัติสาธารณะสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติที่เป็นประโยชน์ร่วมกันย่อมไม่คิดที่จะป้องกันหรือดูแลรักษาแต่ประโยชน์ใด มีแต่จะทำลายสิ่งแวดล้อมสร้างมลภาวะให้แก่ธรรมชาติเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนประการเดียว ส่วนการฝึกฝนจิตให้เป็นจิตบริการนั้นได้แก่ ฝึกจิตให้มีความรู้สึกเอื้ออาทรเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เห็นเขาได้รับความลำบากหรือเดือดร้อนก็หวั่นไหวอดทนไม่ได้ที่จะปล่อยไปอย่างนั้น จิตบริการนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจิตอาสา ผู้ที่มีจิตอาสาเรียกว่าอาสาสมัคร จิตบริการหรือจิตอาสานี้เป็นเหตุให้คนมีความเสียสละอย่างสูง มีใจกว้างขวางเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นเข้าไปได้รับใช้บริการสังคม เป็นอาสาสมัครบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆแก่ส่วนรวมด้วยความเสียสละ ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเป็นหลัก ผู้ที่มีจิตบริการย่อมมีอัธยาศัยไม่นิ่งดูดายเป็นคนที่มีน้ำใจ จิตใจรับใช้บริการคนอื่นด้วยความเต็มใจ ทำให้สังคมเป็นสังคมแห่งความเอื้ออาทรพึ่งพากันได้โดยทั่วไป ผู้ไม่มีจิตบริการย่อมไม่อาสาที่จะเข้าไปช่วยเหลือใครด้วยความสมัครใจ มีแต่เมื่อได้ผลประโยชน์ตอบแทนเท่านั้นจึงจะกระทำ จิตสามแบบนี้เป็นจิตที่ดีเป็นจิตที่เอื้อประโยชน์ต่อคนรอบข้างสังคมและสิ่งแวดล้อม เมื่อฝึกฝนจิตให้เป็นไปได้ดังนี้ ก็ได้ชื่อว่าปฏิบัติตามพระโอวาทของพระบรมศาสดา แม้ว่าจะไม่ถึงขั้นบรรลุมรรคผลนิพพานอะไร ก็เป็นประโยชน์แก่ตนเองและสังคม ดังนั้น ย่อมเป็นการสมควรที่คนเราจะฝึกฝนตนให้มีจิตสำนึกมีจิตสาธารณะและมีจิตบริการอย่างนี้ในตัวเอง แต่ย่อมเป็นการยากไม่น้อยที่จะฝึกฝนกันได้ เพราะจำต้องฝืนธรรมชาติของจิตที่มักท้อถอยไม่จริงจังในการทำความดี ในการช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น เช่นจะต้องเว้นการที่ควรเว้น จะต้องทำการที่ควรทำการหลายอย่างที่อยากจะทำแต่ไม่ควรทำก็ต้องเว้นเสียไม่ทำการหลายอย่างที่ไม่อยากจะทำแต่ควรทำก็จำต้องทำ จะต้องเดินไปตามทางแห่งความสำเร็จ ฝึกจิตฝืนความรู้สึกด้วยความอดทนอดกลั้นและความพยายาม แต่หากฝึกฝนได้ ทำได้ย่อมเป็นชัยชนะเป็นผลงานของผู้ทำ เมื่อมีชีวิตอยู่ก็สุขสบายได้รับเกียรติยศได้รับยกย่องตายแล้วก็ได้ไปสู่สุคติเพราะประโยชน์หลายอย่างที่บำเพ็ญที่ได้ทำไปนั้นเป็นบุญกุศล จึงเป็นเรื่องที่เมธาวีบุคคลชนผู้มีปัญญาไม่ปล่อยวางในเรื่องการฝึกฝนจิตเรื่องการรักษาจิตให้เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสม เพื่อนำพาตนให้สูงเด่นได้รับเกียรติได้รับความยกย่องจากผู้คนโดยทั่วทุกยุคทุกสมัยตราบเท่าที่ผลงานยังประจักษ์อยู่ การทั้งปวงที่แสดงมานี้สำเร็จได้เกิดขึ้นได้เพราะอำนาจจิตที่ฝึกฝนดีแล้ว จิตนั้น จึงนำพาฉุดไปให้ทำในสิ่งที่ดีมีคุณค่ามีประโยชน์ไว้เป็นอนุสรณ์ และรักษาไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของบ้านเมือง ของพระพุทธศาสนา เป็นบุญกิริยาอันสำคัญยิ่ง เป็นเรื่องน่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ